วันนี้นำลองทำขนมหวานทานดู จากกล้วยน้ำว้าที่นำมีอยู่แล้วก็ถ้าไม่เอามาทานเนี่ยคืออาจจะต้องใช้เลี้ยงนกหรือว่า ก็คงต้องทิ้งนะคะ เพราะทิ้งลงไปบนดิน แต่ว่านำลองเอามาทำขนมทานดูปกติเนี่ย นำไม่ค่อยอยากทำอะไรที่เป็นกล้วยตากหรือกล้วยอะไรแล้ว เพราะเขาหวานมาก เวลาเขาผ่านความร้อนกล้วยที่สุกแล้วเขาจะหวานมากนะคะ วันนี้นำเลยลองเอามาใส่ ผงคาเคาค่ะ เอาแบบเข้มๆเลย อันเนี้ยถ้าทานใส่กับกาแฟนี่คือจะขมมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ และนำก็ใส่ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะค่ะ นำลองดูค่ะ นำไม่เคยทำแบบนี้ทานเลย ใส่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วเดี๋ยวนำก็จะผสมกับกล้วยนะคะ อีกทีหนึ่งคนให้เข้ากัน เยอะประมาณ สามถึงสี่ ช้อนชาเล็กๆเลย แล้วนำก็เกลี่ยเขาให้เข้ากันธรรมดากล้วยนี่นำบดให้ละเอียดมาก่อน จะได้เข้าได้ง่ายๆหน่อยนะคะ แล้วก็นำอยากหา texture ให้กล้วย เจ้ากล้วยตัวนี้เพิ่มค่ะ นำเลยลองสรรหามะม่วงหิมพานต์นะคะ มาใส่เพิ่มค่ะ คือไม่ได้ต้องการให้มีแค่นี้ ต้องการให้มีอะไรที่เยอะๆหน่อย แล้วเป็นขนมหวานของนำได้ นำก็ใส่ มะม่วงหิมพานต์เจ้าตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็นำใส่เข้าไปในตัวของเนื้อกล้วยด้วยก่อน แล้วนำก็คนผสมกันให้เข้ากันก่อน หลายช้อนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคิดว่าจะไม่ได้กินทีเดียวแล้วหมดนะคะ ก็อาจจะกินได้เต็มที่เลย อาจจะครึ่งชิ้น สามช้อน ห้าช้อนอะไรแบบนี้นะคะ ทำเบาๆค่ะ นำไม่ทำแตกให้ละ นำไม่ทำแตกนะคะ แล้วก็ โรยที่หน้าก่อนที่นำจะเอาเข้าหม้ออบอีกทีหนึ่ง ก็ต้องการให้เขามีปริมาณ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้คือที่อบเสร็จแล้วสีจะเข้มมาก อารมณ์นำคิดว่าต้องขมแน่นอน เพราะว่าคาเคาเนี่ยเวลาเรากินเปล่าๆก็ยังขมมากเลยนะคะ กินกับกาแฟลุ้นเอาค่ะ แล้วนำก็เสร็จแล้วรอให้เย็นนิดนึง แล้วนำก็เข้าตู้เย็นไว้เก็บไว้ทานเป็นขนมของนำ อันนี้คือเข้าตู้เย็นมาแล้วเรียบร้อยเก็บไว้ประมาณวันหนึ่งนะคะ อ่านำก็ลองทานดูค่ะ วันนี้ลุ้นเลย เพราะว่าไม่เคยทานอันกล้วยน้ำว้าแบบที่ใส่คาเคาแล้วก็ใส่มะม่วงหิมพานต์มาก่อนเลยนะคะ ปรากฏว่ารสชาติเนี่ย ด้วยความที่คาเคาเขาขมมาก เขาตัดความหวานจากกล้วยลงไปได้เยอะเลย จะเป็นขนมเหมือนเป็น เหมือนไม่ค่อยหวานกล้วยมากนะคะ แต่จะได้คาเคาแล้วก็ปริมาณที่เลือกกินนะคะน้ำก็กินประมาณสองช้อนค่ะสองช้อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เขาสามารถเก็บเป็นขนมไว้ทานในตู้เย็นได้อาจจะเก็บสักอาทิตย์หนึ่งกินวันละสองช้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาทานอาหารหวานเราก็กินประมาณช่วงเช้าๆช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนเย็นเราก็อย่าไปทานเลย